ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆ อีกมากมาย และยังรับเติม Robux ID Pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับ เราอยู่กับ map Anime Hero Simulator นะครับทุกคน วันนี้พี่ก็จะมาสอนทำตามคำขอเรียกร้องการฟาร์มเงินนั่นเองนะครับทำยังไงถึงมีเงินเยอะๆทำยังไงถึงได้เงินไวๆนั่นเองนะครับไปดูกันดีกว่าทุกคน ก่อนจะไปรับชมนะครับ ทุกคนก็ฝากกดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามกดให้พี่NamDaengด้วยเด้อ ไปกดติดตามด้วยแล้วก็กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็พี่จะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับว่าตัวกับดาบมันมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ตัวก็คือการคูณเงินนั่นเองนะครับฮีโร่ข้างหลังนี่คือตัวนะครับ ทุกคนคือการฟาร์มเงินนั่นเองนะครับเห็นไหมมันจะมีบวกพวกคูณนะครับ พวกคูณเงินต่างๆนะครับ แต่ละตัวนะ อันนี้คือตัวด่านลับล่าสุดนะครับ14,000นะครับ damage คือคูณเงินคือ14,000อันนี้คือด่านมดนะครับผมก็ damage อยู่ที่11,000นะ ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็ดาบนะครับ ดาบมันคือบวก damage นั่นเองนะครับ นี่ damage ของดาบอยู่ที่ 3.99M นะครับ ก็พี่ใส่ 2 ดาบคู่ก็อยู่ที่ประมาณตีไป 8 ได้กันตีไป 8 ล้านเลยแล้วกัน บางคนถามว่าพี่ครับทำยังไงแบบให้ตัวละครไอ้พวก ระดับธรรมดา ระดับหายากระดับไอ้พวกเนี้ยปิดยังไงใช่ไหมครับ พวกฮีโร่ใช่ไหมทุกคนแล้วก็พวกดาบนะครับ พี่จะมาอธิบายนะครับ กดที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ เนี่ยกดตั้งค่าขวามือนะ กดไปปุ๊บ ไอ้ข้างบนนี้คือฮีโร่นะครับ ข้างบนนี้คือฮีโร่นะทุกคนเราก็กดปิดนะครับ อันนี้คือปิดหมดเลย ถ้าตัวลับมันไม่มีกดปิดนะ ตัวลับไม่มีกดปิดนะครับ ประมาณนี้ครับ ตอนแรกมันกด off ไว้นะครับ แล้วก็ on ไว้นะ แล้วก็กด on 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 ให้หมดเลยนะทุกคน เข้าใจปะอันนี้คือฮีโร่ แล้วก็อันนี้คือดาบนั่นเองนะครับ ดาบพี่ก็ off ไว้ เห็นไหม on หมดเลย ตอนแรกมันเป็น off แล้วก็เปิด on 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 พี่เอาแค่ดาบลับนะครับผม ประมาณนี้ครับทุกคน วิธีปิดดาบลับกับตัวฮีโร่นะครับ ที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับ อย่างที่2นะครับสำหรับคนที่ AFK แบบสายฟรีนะครับเซิร์ฟโซโล่มันดียังไงใช่ไหมครับทุกคน มันจะได้ auto click ฟรีนะทุกคน อันนี้คือ auto click ฟรีนะ ทุกคนมีเนี่ย auto click ฟรีนะครับทุกคนนี่ดันมาพอดีเลยทุกคน auto click ฟรีอันนี้คือ auto click ฟรีนะครับสำหรับคนโซโล่ถามว่าเซิร์ฟโซโล่พี่กดคลิกยังไงนะครับ กดที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่โซโล่นะครับ play solo นะครับผมจะเล่นแค่คนเดียวนะ แล้วก็จะได้ auto click ฟรีด้วยนะครับ ก็คือการลงดันเองนะทุกคน การลงดันนี่คือการหาเงินได้เยอะมากเลยนะครับ ลงดันนะทุกคน ถามว่าลงดันได้เยอะได้ไงใช่ไหมก็พี่ลงแล้วว่ายังไงมันก็ได้เยอะทุกคน ได้เยอะมันต้องเกี่ยวกับพวกตัวนะตัวละครที่เราใส่ด้วยนะครับ ทุกคน เนี่ยตัวละครที่เราใส่ว่ามันคูณเท่าไหร่นะครับ มันจะได้แบบคูณเพิ่มระดับ อีกไปขั้นหนึ่งนะทุกคน ถ้าสมมุติถ้าเราลงดันแล้วแบบตัวเราคูณแบบ นิดเดียวอ่ะ50 101มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ มันอยู่ที่ตัวละครที่เราใส่ด้วยนะว่ามันคูณเท่าไหร่นั่นเองนะครับทุกคน นี่นะครับ แล้วก็ตีไปเลยครับ ด่านแรกมันจะไม่เห็นผลเท่าไหร่นะทุกคน มันจะเห็นผลอยู่ที่ด่านที่ 30อะครับ น่าจะที่ 30 40 ประมาณนี้มันจะเห็นผลนะครับ เก็บกล่องนะครับ มันจะอยู่ที่ 10 แล้วก็ 10 20 30 40 50 นะครับ แล้วก็ 60 แล้วก็ 70 นะครับ มันจะอยู่ที่ตำแหน่งที่ 10 นะครับ ประมาณนี้ครับ การลงดันนะทุกคน มันบวกเงินเยอะมากนะครับ มันถือว่าเป็นอะไรที่น่าฟาร์มมากนะทุกคน แนะนำลงโซโล่อะแนะนำเลยครับ ลงโซโล่ ลงคนเดียวอะทุกคน เอาที่เราไหวอะลงโซโล่มันก็ดีครับ และวิธีการฟาร์ม เราก็ต้องหาตัวดีๆด้วยนะ พวกตัวคูณ ก็ตัวคูณแนะนำนะทุกคนก็หาตัวกรอบแดงนะ พวกกรอบแดงกรอบตำนานนะครับสองตัวเนี้ย เอาแบบไปฟาร์มนะครับ เอาไปฟาร์มนะทุกคน เอาไปฟาร์มอาจจะดีมากเลย พวกกรอบแดงกรอบตำนานนะครับ ถ้ายิ่งกว่านี้ก็คือตัวลับนั่นเองนะครับ ทุกคน ตัวลับมันก็ได้ยากอยู่อ่ะ ก็มันคือลับอ่ะ ก็ได้ยากอยู่แล้วแหละ แบบไม่ลงดันได้ไหมครับ ก็ได้นะทุกคน ก็ถ้าเราจะ AFK นะครับ เราเอาที่เราไหวนะทุกคน เช่นลองบอสเนี่ย ลองบอสแล้วก็ตีได้ครับ ลองบอสมันอยู่แต่บอสอ่ะ อันดับหนึ่งเลยคือบอสถึกสุด ลองบอสก็ลองมาใช่ไหม แล้วก็ไอ้พวก รอบๆบอสอ่ะคือลองมาอีกทีขั้นที่3นะครับ แล้วก็ตีขั้นที่3ไปเรื่อยทุกคน ถามว่าดาบอ่ะ ดาบลับอ่ะมัน drop ได้ทุก monster อ่ะ ถ้าใครแบบ damage น้อยๆแล้วก็ตีตัวเล็กๆก็ได้ครับ มันจะได้แบบตายเร็วๆใช่ไหมแล้วจะมีโอกาสได้ดาบลับมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกคน นะครับ ประมาณนี้ครับ วิธีหาดาบลับแล้วก็คูณเงินนั่นแหละทุกคนก็ประมาณนี้แหละ แนะนำนะครับ หาตัวกรอบแดงนี่คือย้ำเลยนะ ถ้าสายฟรีก็หาอาศัยกรอบแดงสัก3ตัวนะครับ ถ้าได้ตัวลับมาก็โคตรดีนะครับ ถ้าได้มีคนช่วยแบกมาสัก 11 ตัว 12 ตัวนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าได้ตัวลับมานะสำหรับสายฟรีนะครับ แล้วก็ดาบก็สำคัญนะครับ มันจะได้เพิ่ม damage นะครับผม มันจะได้ damage ตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่ามีสาระประโยชน์ยังไงก็ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปอีกนะครับ ก็พี่ stream ทุกวันนะ1ทุ่มตรงเลยนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับทุกคน พี่อาจจะมาแบกดันหรือว่าพาหาโครงหาของนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็มาพูดคุยกับพี่ได้นะครับ ถามของพี่ครับหายังไงแบบนี้นะครับ เพราะพี่ชอบมากเวลาคนถามแล้วพี่จะตอบไปแบบนี้พี่ชอบมากเลยนะครับ ทุกคนก็ bye bye ครับ see you ครับบ๊ายบาย
Together but there's someone that pretend just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลา9นาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you oh baby ถึงแต่เรื่องเธอทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้ get high แล้วนั่งลงลึกขึ้น Let me get you off my life sweetheart do you know?